เอาล่ะเป็นแวนเด้ยแก้มน้องเป็นแวน เป็นแวนเด้ยแก้มน้องเป็นแวนกาฬสินธุ์ขอนแก่นนี่อุดรหนองคาย พี่ไปเห็นมาหลายกับบ่คือแก้วแกนกับบ่คือแก้มเป็นแวนดอกรูปร่างหางตา แถวกระบี่พังงานี่สงขลายาลาพี่กับไปเห็นมาพี่กับบ่ต้องตา บาดมาเห็นอำค่าแม่สายตางามงอนขาวเอ้ยขาวพรพร แม่นพระอินทร์ที่ละปอนลงมา ไกล โอ ละนอนอ คนฟัง เอาล่ะฮะนี่จังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณแม่ศรัทธามื้อนี้เป็นเวลาทำบุญคุณพ่อได้มาท่านเขาห่อแจกใจปัจจัยนึกนี่ว่าด้วยใจใส่ศรัทธาแก่กล้าได้พร้อมเพียงเฮียงหน้าน้อยนุ่มบุตาได้ไปจังพมาเสพกันทวนทวนจากสิว่ามวนหรือบ่มวนดีต่อเพียงใดจากสิว่าซาหรือไว้สีเข็ดเด็ดขาดยานั้นแล้วละสิได้ประมาทปล่อยดาตีเตียนผมกับว่าผมเรียนพอดีพออยู่ขอน้ำใบเด้อหมูจังใดนี่ก็ได้ผมนี่ละยันเกือบตายคนละแม่เดี๋ยวนี้ขั้นตัวแพ้สิให้จู้จี้จู้ที่คูรู้ทูกันให้ดับพ่อพ่อมันแน่ที่เห็นมามันพ่อท่านกสิท่านละใจคนดอกพอคิดเบิ้งแน่ตั้งแต่ห่อตัวจุดทูบจุดเทียนไฟนี่ก็ว่าไฟเตียนสมควรพ่อใส่แต่นั้นแล้วนี่ก็ยังมกไม่มกมัดทันทีให้คิดเบิ่งเอาตีคนเฮาเจ้าข่อยแม่นจังใดกะสิต้อยกันอย่างเต็มเอาแม่นจังใดกะสิเมาเต็มใจอยู่ดอกทางผมนี้สิบ่ต่อกันอย่างความฝันได้แต่มาใส่กันพ่อเบียนทุกทาปักทางดาการในสีดาเรื่อยไปเรื่อยไปธรรมดาดอกพ่อใหญ่ธรรมดาดอกแม่ใหญ่ขึ้นบันไดก็ต้องขึ้นขันต่ำเด้อขมาจังนำไปหน้าทวีตั้งแต่เว้นบ่ดีเด้อมาจังสีนำ เอาละฮะนี่เดี๋ยวนี้โอกาสได้เลิกแม่นย้ำหมอโอกาสดีสมพอซี่ศูนย์พุ่นเตาพวกหมอลำก็ต้องเดาดาห่างเตรียมตัวตั้งทารับแล้วล่ะอีแม่เอ้ยรับปากคำสัตย์ท่าถึงเมื่อดีและก็ย้ายเดินผายก็บ่รอพวกหมอลำละก็ตั้งท่าจอพวกหมอลำละก็ตั้งท่าจอเตรียมตัวบ่รอเพื่อถึงละกำหนดวันงานเตรียมการดาห่างว่ากางเกงเสือพื้นแพ้วมานุ่งลองเด้อพอ ลองเด้อแม่ลองอาถุงใส่แล้วเตรียมห่างแต่งกายว่าละก็ได้ลงจากเคหังว่าละก็ได้ลงจากเคหังออกจากเฮือนเคหาสั่งว่าจะไว้แม่เอ้ยแม่ผมสิไปลำไห้ ลำไห้ทั้งก็ให้เบิ่งก่อนอย่ามีความเดือดร้อนนอนเด่นอยู่สบายแม่ละหมอลำจังใดแม่ละหมอลำจังได้ว่าจ๋าลูกชายรักว่าลูกเอ้ยว่าลูกชายฝันรักให้ซอยไปเด้อเท้าขันเห็นสาวโกให้เอามาเลี้ยงแม่บาดว่าเงินค่าจังให้ย่อมวนแต่งนานผมละจังหัวฮ่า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 อย่าเฝ้านึกน้ำผมให้สมความว่าจะสั่งมาเอาไว้แม่เอ้ยแม่ผมสิเอามาให้ มาให้มันดาซ้อมปากอีใดดากบ้านจานสามล้านแต่งเอา บัดนี้ตัดสุดให้ส่งมาให้กันเบิ่งซะก่อนเด้อ เออมันจังสีคือกัน <laughs> เอา ยกที่สองตอนล่องเข้ามาเนาะแม่เนาะ เออวังหนึ่งนี่แม่นฟังลำบัดนี้หันมาฟังเบาเบิ่งแน่จากน้อยเบากับบ่มวนคือลำแต่ว่าจำเป็นต้องเบาเพิ่นว่าหมอลำลำบ่เบาหมอลำลำบ่ฟอนคือหนังฉายบ่ภาคตัวเท่าแม่เห็นพระเอกกับนางเอกคุ้มกอดกันกึ่งจึงกึ่งจึงขันเขาบ่นำกันให้เบิ่งเลยสิบ่หูจักว่าเขาเป็นหยังกันเพราะฉะนั้นแล้วหมอลำก็คือกันนั่นละเท่าแม่หมอลำลำบ่เบาหมอลำลำบ่ฟอนคือกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักหักกันก็ยังเดา เบากับบ่แม่นเบาอื่นเบาไก่หมายความว่ามือนี้บุญหมอลำนั่นกะหลายสายผู้ฟังนั่นกะเหงาจังใดมาพ่อหน้าพ่อตาปานบุญบ่หลายสายบ่เหงาตายแต่อยู่ในท้องดินฟ้ากะบ่เห็นผู้ลังคนได้กระโดดโลดเต้นไปตามเรื่องบทละครตามจังหวะเดินก่อนเพิ่นแต่งมาให้เฮาเต้น สิ่งที่เฮาควรเว้นคือแสดงเป็นตัวซัวแสดงตัวให้นอกเรื่องโอ้ยเสียงทานกะบ่ดัง ยังขี้ไล่ก็ให้ยังแน่ระวังมาชิมมาโหจังหวะดนตรีปีซ้อก็พอแล้วแนวใดดีแนวใดชั่วคนเฮาก็หัวโพดโหแต่ผู้อื่นชั่วตัวทานบ่เบิ่งเงาองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นหูก่อนจังสอนคนเพิ่นสั่งตนแน่บ่วอนเพิ่นจังสอนให้คนได้ทำที่ตัดสรู้ได้คือธรรมอริยสัจสี่เป็นของดีประเสริฐแท้เฮาหู สู่ประการสัตวโลกนั่นท่านที่เกิดใส่ในกองทุกข์ดังโลภาปฏิเทศนาทุกข์ที่ขอบกำเอาไว้แม่นมีเงินไหลหลายไปฝากธนาคารเอาไว้เขาจับไปเรียกค่าไทยผู้บ่มีแนวใดพอนอนค้าขึ้นทางจนพ่อกะบ่ถาม ผู้เอาไปกะบ่ย่านไปหาหลักแต่ของเขาผู้เอาไปก็เป็นทุกข์ลดบ่มีทั้งลีเมียกะบ่ได้กินซุปบักมีหนีไปนอนอยู่น้ำป่าเป่าทงให้ เป่าทงหน้าเป่าทงนั่นเป่าทงนี่เขาปืนจี ว่าไรยิงเอ้ ยโอ้ยเอ้ย ลั่นนาม เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จังได้ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขออนุญาตฝากต้อนกะตามาอีพออีแม่ของเฮานิทานเรื่องนี้ชื่อว่านิทานศาลาพันห้องเออผู้ใดเฮ็ดแต่ความดีสิได้ขึ้นเทิงสวรรค์ไปเบิ่งศาลาพันห้องเออคันผู้ใดเฮ็ดแต่ความชั่วสิตกนรกหมกไหมอ้ายาวหมอแค่เฮาบัดนี้ นกเอ๋ยนก อืมบ่ว่านกใด เออ บ่ว่านกใดเป็นสุนกเขาเจ้าว่า เออ สุดกะงาม คิ้วกะงาม ชุดส่งหน้า หน้าส่งผม ผมส่งคิ้ว คิ้วส่งปาก ปากส่งกลิ่น โอ้ยหามเลย ว่าแม่เหม็นปันขี่น้องไอ้ว่า
มันสิบ่ทรงกินจังใดพุทธสงฆ์ก็ขายบอกทุเรียนเขามาคู่เมืองก็ขายบอกทุเรียนเห็นบอกทุเรียนไปแล้วเขาก็จอดกินบอกทุเรียนก่อนแม่ก็จะมา อะไรก็จ้า แก้วใบเก่าแก้วรักของเรานี่บ่ไปล้างไม้ข่อยก่อนข่อยจังสีร่องให้ มันใบเก่าแก้วรักของเรา อาสิร่อง
เออติดหนีไว้ก่อน เอาฟังนิทานข้าขอรอแค่แลเนาะแม่เนาะจังไปเจ้าจังไปยาวต่อไปอ้าว เอาละฮะนี่แม่จ๋าตามเรื่องที่ตั้งละเดิมบาดเก่าตามนั้นนาละนี่ทั้งละเก่าเบาปกเก่าศาสนาตั้งนั้นแล้วละยุไตแรงมาบ่มีศาสนาพุทธยังอยู่ไกลเอาสุบอาสังขยาได้ผู้ใส่ตัวละมีคนละมาผู้บโนไตรุ่งฟ้าบ่มีหูหอมทำแล้วก้าวย่ำถึงทานคุณไทยสองกับตาผาขาวบัวโดนนั้นลำพอแต่มาถึงธรรมหิมพานต์กุมพวงปะซาสนก้าวทวงถึงธรรมนอธรรมท่านที่ว่าอยู่เขตกำเมืองไงสวัสดีมีศาลาลงท่านเขตสวัสดีกวงมีศาลาพันของพระอินทร์มองคอยเบิ่ง คอยเบิ่งคอยเบิ่งเป็นนั่นเดียวอารามใหญ่ของพระอินทร์เฝ้ารักษาจากก้าวนั้นองค์เอกพญาใหญ่ขุนไทยเตือนเอาเสนาไหลรังมาหุ้มทอนไปกสิดีลาเขาหิมพานต์ในป่าศาสนาอยู่นั้นสารบ่อยู่ไกลฮอดร้อยปีละจังได้ตายจากหิมพานต์ถึงร้อยปีละประมาณฮอดเสทุกคนกวงไปกสิลีลาเขาสวัสดีเมืองใหญ่บนพระอินทร์แต่งไว้ศาลากวงหมื่นทันมีเทิงมันงานั่นเป็นดังมันงาตามนิศาลาพันแถวอ่างคำใสยอง เดี๋ยวเข้าไปในห้องศาลาท้องยาวใหญ่เขียนนั่นนาละสลักลูกไม้หลายเหลี่ยมเล่าร้อนพ่อแดดห้อนตนอาบลงมุดสีใสสูดดังท้องท่าใบผู้ใดไปถึงห้องศาลาท้องได้ลงอาบเดี่ยวเบื้องหยาบหยาบเหลี่ยมโอ้ยเทียมไทย ไม่เล่า ผู้ฟังเอ่ย หานี่จ้องสิลงลองเงาสาบเบิ่งก่อนแล้วว่าโอ้นออยากได้น้องมาไปเบิ่งเจ้านำกันเจ้าซาดี อยากได้เจ้ามาไปเบิ่งเจ้านำกันเจ้าซาดี คือเสียงามเปี่ยมเป คือเสียงามเปี่ยมเปได้ลงลาง อ่างบักงา เอ้ยโอ้ยเอ้ยลันนา ห้องหนึ่งนั้นแม่นกำบรรจุธาตุอัฐิห้องสองมุงมณีเจ็ดแสงแวดเว้าขาวจ้าห้องที่สามแม่นพื้นผ้ากาสางามลายลากห้องที่สี่ก็แม่นผ้าเผือกไม่ฤาษีไทยเพิ่นใส่มาห้องที่หาแม่นพื้นผ้าอาสนะเสนามีบาทมีดโกนประคตเอวจีวรคำทานพยินสลักไว้ ไตจีวรอยู่ในหันพันษาได้กาตามสร้างปางกุกุวิปัสสีโคตโมปยุหัน ในห้องบวัดว่าห้องที่หกเก่งกามีดาปากายสอนของศักดิ์สิทธิ์มานีทอน มานีทอนตอนพระท่านสำคัญแมนห้องที่เจ็ดแม่นแสงแก้วของมีแววพระอินทร์ตำเป็นผู้เลาะเรียบคำฤาษีกำเวทมนต์ห้องที่แปดแม่นห้องพ้นเทวโลกสุกามะศาสนาเฮามีกูสุแนวอยู่ในหันห้องที่เก่าเห็นแต่นั่งสวรรค์ฝ่าลงมาอุปถากมีลานาดและปีแอแอเองชิงตะพนมีสิงขนจันทันเท้า เทวดาแปดร้อยหมู่ ขอละว่าอยู่เด็กหน่อยย่านนี่ยัง อยู่ระวังอยู่หันอาลามกวงบ่ลูกนี้อยู่ในอ่างมันงานี่มีปิดเปิดกุญแจลับสำหรับคนมีบุญได้ลงสีสงลังไผได้ทำนอบุญสร้างไผได้ทำบุญสร้างกุศลท่านจึงได้ผ่านท่านผู้ฟังอยู่นี่ไผได้ลงนอเล่นน้ำไผได้ลงนอเล่นน้ำเป็นสาวน้อย ว่านุ่งคืนเป็นสาวจอย ว่านุ่งคืนว่าเด้นอ โอ้ย ลันนา อ่ะลงสู่ แสบบ่อีละ มันเป็นตะเย็นเย็นแสบแสบซะเนาะ ละมาบัดนี้ข้าน้องนา มาขออ่อน แก้มอ่อนอ่อนตาบานบานฝากผลงานบ่ท่านดังให้ซอยเชียร์ผมด้วย เด้อคนสวยผู้ยืนยิ้มแสงตามาฝากผู้เบาหน้าขาวขาวหุ่นดอกแดกยืนแนมทายไม่ผู้ใด ละหันมาเชียร์ขนองไว้ถ้าลำกล้องบัดยามเหงา สีลำเก่าบัดยามคัน หากพรพันเอ่ยเด้อขาย หอ อาจวดบัดนี้มา พี่น้องทั่วไทยโปรดจงเมตตาปราณีรักผมคนนี้นิดเดียวแต่ให้นานนานอย่าเพิ่งลืมผมฝากไว้ในความต้องการช่วยรักผมนานๆหนุ่มอีสานสิบนิ้วขอบคุณ ผมคนผ่านป่าเกิดมาท่ามกลางสายลมกินฟางโคลนต้มนั้นยังติดตัวเป็นทุน ถึงขัดหลังเกลายังมีกินชุนพี่น้องช่วยกันค้ำจุนไม่ลืมคุณแฟนไทยแหลมทองเอ้า มองดูหน้าเมตตาหมอลำคือจากหน่วยสาวและมั่งและอ่อยผู้สาวบ้านพี่น้ำสาวอยู่กับราคาใหญ่สารคอบ้านบ้านทั่วเมืองไทยพอมาลุ่มหลอมคำสู้อยู่ทรงให้ความดังเปียงปองลาใบหน้าเดคำหน้าดำเหมือนต่อตะกูหนุ่มยาสูไม่เล่าไม่รอคงไม่ละสนใจแม่นบ่คงไม่ละสนใจแม่นบ่รู้ไม่รอไม่มีค่า โรม ขอวอนคนงามติดตามเพลงผมต่อไป ฝากชื่อเอาไว้กับน้องใหญ่เอวกลมร้องขึ้นที่ไรโปรดได้ชื่นชม ให้ช่วยเชียร์ตัวผมนิยมอย่าได้คลายคลอน วอนคุณป้าคุณตาคุณยายคุณไอ้คุณปู่ขันนะผมใส่อยู่ละสู้ให้หงเฮืองเสียงเบาคือเบาที่ลงเสียงก็คงซ้ำกันละบางห่างขอเป็นเงาเคียงข้างคือมีละมันคู่กับแบนคอเป็นแบนใส่มือใส่คอเป็นซอยเป็นใส่ข้อรูปบ่รอผมคนบ้านป่าซอยเชียร์ผมขนองนางแน่เด้อทานเออ หลานสาวเจ้าภาพอีกหนึ่งก่อนลำครับขอเสียงทีมงานเจ้าภาพได้เลย หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสับลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำบ้านนี้ไอ้แสนดีใจคือดอกกุหลาบบ่ทราบบ่เตรียมไว้มอบให้ใครบางคนถือพวงมาลัยสองคอของอายยังว่างนะเออจัดงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำมีสาวคนงามมานั่งเธอเลยหลานสาวเจ้าภาพบ่ทราบมีแฟนหรือยังเราเอออายยังโสดเสมอน้องบ้างไหมเออขอเปิดโทหน่อย หอยยิ้มเจ้าให้ไหนใจเหงาเต้นตุ่มเต้นเตือนหอยยิ้มเจ้าให้ไหนใจเหงาเต้นตุ่มเต้นเตือนสวยเหลือเกินและสาวเจ้าภาพอยากทราบชื่อนางใจน้องบางกะแดบอกคำคำสาผู้มาฟังลำในงานวันนี้โตใช้ในศิลปินต่อยตำไปหาลำทั่วเปิดบ่เคยพอผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมพี่นาฟ้าใบจังผมมาลำในงานอีกนะสิบอกแม่เพียงคนสวยช่วยลดราคาปีนี้รับสองแสนห้าปีหน้าสิลดให้สองแสนสี่บ่ต้องมาจำแต่ต้องให้หลานมาทำสัญญาไอ้เองสินั่งคอยท่าเขียนใบสัญญาอยู่อุดรธานีฮอดมือวันงานสองเอาค่อยมาละพ่อกันอีกทีมักหลานเจ้าภาพงานนี้ให้มาลำฟรีไอ้ก็ดีใจ ลำไปละหัวใจมันเจ้าลำไปละหัวใจมันเจ้าหลานสาวจะภาพยิ้มส่งอยากสิลงไปนั่งหน้าหานน้ำนองอยู่ยังคืนไอ้มายืนห้องเพลงจีบเจ้าซุ้มหลานสาวจะภาพงานนี้จะเมียนผู้ดีแท่นอน้องแท่นอ น้องเออ สาวแหล่บ้านหน้า ตามคำขอในช่วงนี้ครับ